เสื้อน้ำมันไม่เห็นอยู่เม็ดกี่มันเก่าๆ เก่าๆ มันทาเครื่องอยู่เนาะ เอาปูดลง โอ้ย โพด มันมักแค่สีเขียว เดี๋ยวที่ส่งมา ยกสองมือเต้นนะฮะ โอ้ย เก่งนี่ โอ้ย พูดยังเฮ็ดได้อยู่เด้อ เอามือเต้นนะฮะลูกละ มันยกพี่ มันยกพี่ ยกสองมือเต้นนะฮะเลยมา มันเรียกว่า เอายกสองมือ เออ ยกสองมือเต้นนะฮะ เอา มายกสองมือเลย ยกสองมือเต้นอาหารไว้
บ่มีเพลงเนาะตีเนาะ บ่มีเพลงเนาะ
มันละเตง กูมันละเตง เฮ้ย เฮ้ย คุณไม่ช่างมันน้องไผ
หอมน้องแน่
ไม่ช่างมัน
หอมน้อง ปิ่นปิ่น
ยันมันลงไว้
ไปทางมันเลย เอาสิมา
ไม่ยากมาทำ
อ่ำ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 มันนั่งปั๊บนะ